สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Tipkesorn ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำแรนดอมกันกับหัวข้อที่ว่าคุณจะได้พบรักแท้ตามที่คุณได้อธิษฐานไว้นะคะ ลองดูกันนะคะว่ารักแท้ที่คุณอธิษฐานไว้ที่คุณอยากจะพบจะเจอนั้น พลังงานเป็นแบบใดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าตรงกับที่คุณอธิษฐานหรือเปล่า ถ้าพลังงานนี้ตรงกันแน่นอนค่ะ คุณกำลังจะได้พบเจอกับเขาแล้วนะคะ เดี๋ยวขอดู Oracle นะคะ เปิดไพ่ Oracle ให้คุณกันก่อนนะคะว่าพลังงานนี้คืออะไร Key on Tree Sea Witch New Direction คุณอธิษฐานอะไรไว้นะ Change of the Seasons นะคะ ขอพลังงานนี้สักห้าใบนะคะให้กับเพื่อนๆ พลังงานที่คุณอธิษฐานนะคะ Like a Bird พลังงานของไพ่ใบนี้นะคะ อาจจะเป็นพลังงานที่ คุณอยากจะบอกว่าคุณต้องการความรักที่ใครสักคนหนึ่ง ใครก็ได้นะคะที่รักคุณ แล้วก็เห็นคุณค่าในตัวของคุณมากๆ ต่อให้ ต่อให้ เอ่อ คุณนั้นนะคะ ต้องไปอยู่ที่ใดสักที่หนึ่ง ที่มีกรงขังคุณไว้ แล้วก็มันเหมือนกับที่จริงแล้วเนี่ย คือเขาบอกว่าคุณอิสระนะ คุณมีกุญแจ คุณอยากจะไขออกไป คุณอยากจะไข เอ่อ ไขความอิสระให้กับคุณเนี่ย เมื่อไหร่ก็ได้ แต่ แต่ความรักที่คุณต้องการก็คือ คุณต้องการอยู่กับใครสักคนหนึ่งที่เข้าใจคุณ ดูแลคุณ เข้าใจในจิตวิญญาณของคุณ เข้าใจในความต้องการของคุณ ต่อให้คุณต้องอยู่กับเขาตลอดชีวิต คุณก็เต็มใจที่จะอยู่ ต่อให้เขาบอกว่า อ่า อยู่ในชีวิตของเขา แล้วถ้าหากว่าคุณรู้สึกอึดอัด คุณรู้สึก คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีความสุขที่จะอยู่ตรงจุดนี้ เขาคนนั้นนะคะ สามารถที่จะให้กุญแจคุณไว้ คุณอยากจะไปจากเขาเมื่อไหร่ก็ได้นะ เขายินดี แต่ถ้าคุณอยู่ตรงนี้แล้วคุณมีความสุขอะ คุณอยากอยู่ตรงนี้เมื่อไหร่ก็ได้ นานเท่าไหร่ก็ได้ คุณอยากได้ความรักที่ เอ่อ ไม่จำเป็นต้องกักขังคุณ แต่คุณจะอยู่ตรงจุดนี้ด้วยความเต็มใจ ถ้าหากว่าคุณเต็มใจที่จะอยู่ตรงจุดนี้แล้ว ต่อให้เขาบอกว่า อืม ต่อให้เขาบอกว่า เขาเอากุญแจมาให้คุณแล้วบอกว่า คุณอยากจะไปก็ได้นะ คุณก็ไม่ต้องการที่จะไป เอ่อ มันเป็นความรู้สึกที่ คือมันเป็นความรักที่คุณ คุณต้องการตรงที่ว่า ไม่จำเป็นจะต้องมากักขังหรือควบคุมหรอกค่ะ ถ้าคุณอยากจะอยู่ตรงจุดนี้ คุณจะอยู่ด้วยใจ คุณจะอยู่ด้วยความสุข คุณจะอยู่ด้วยความรัก คุณต้องการ คุณต้องการบางอย่างที่เป็นอิสระ คุณนึกออกไหม คุณต้องการบาง คุณต้องการความรักที่ให้อิสระแก่คุณ คุณรู้แล้วแหละว่าอิสระที่คุณจะได้นั้นคุณจะทำอะไรก็ได้ตามใจชอบคุณ แต่ถ้าคุณจะไม่ทำอะไรในแบบที่ เอ่อ ตามอิสระที่แบบใครๆก็ทำได้ ใครๆก็ต้องการทำนั้น คุณ การที่คุณไม่ทำนั้น คือว่าคุณจะไม่ทำด้วยตัวของคุณเอง โอเคไหมคะ ไม่จำเป็นต้องกักขังหรือหน่วงเหนี่ยว คุณอยากได้ความรักที่อิสระเสรี แล้วก็มีความสุขที่จะอยู่ ไม่ต้องการการกักขัง นั่นแหละคือความรักที่คุณปรารถนา เพราะว่าความรักที่ถูกกักขัง มันเป็นความรักที่อึดอัด มันเป็นความรักที่ เอ่อ มันเจ็บปวดนะ เอาจริงๆ ถ้า เอ่อ คือแสดง แสดงว่าตัวของคุณเองเนี่ย เคยพบเจอกับความรักที่ เคย เอ่อ คุณอาจจะเคยเจอใครสักคนหนึ่งที่รักคุณมากๆ แล้วเขาไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไป เขาพยายามกักขังคุณ เขาพยายามตัดอิสรภาพของคุณ เขาพยายามที่แบบว่าทำยังไงก็ได้คุณอยู่ในชีวิตของเขาโดยกฎข้อบังคับ แล้วถ้าคุณก้าวออกไป นั่นหมายถึง คุณอยู่บนเนี้ย ถ้าคุณหลุดพ้นออกจากตรงเนี้ย คุณไปไหนไม่ได้เลย มันคือความสูง มันคือความน่ากลัว ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องการก็คือ ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นต้องกักขังคุณหรอกค่ะ ถ้าคุณรัก ถ้าคุณเต็มใจที่จะอยู่ คุณจะอยู่ด้วยตัวของคุณเอง แล้วก็ขอให้ ให้ดู ให้ ให้รู้ด้วยว่า โดยนิสัยของคุณ โดยตัวตนของคุณแล้ว ถ้าคุณได้รักใครสักคนหนึ่งเนี่ย คุณจะรักด้วยความมั่นคง ไม่จำเป็นต้องกักขังคุณ คุณจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ คุณอยากได้คนคนหนึ่งที่เข้าใจคุณ แล้วก็ไม่กักขังคุณนะคะ ถามว่าคุณอธิษฐานอะไร ในแบบที่คุณต้องการ ความรักที่คุณต้องการคือรักที่เข้าใจคุณ รักที่ เอ่อ มันเหมือนกับ ไพ่ใบนี้ก็คล้ายๆกับไพ่ใบนี้นะคะ ตรงที่ ตรงที่ ตรงที่คือว่า คุณยัง คุณยังต้องการเรียนรู้ในชีวิตอะไรหลายๆอย่างอีกเยอะแยะมากมาย ต้องการที่จะเรียนรู้สิ่งที่แปลกใหม่ ต้องการที่จะเรียนรู้ว่าโลกใบนี้เนี่ยมีอะไรมากมาย คุณอยากได้คนที่มีความรู้ มีประสบการณ์ สามารถที่จะพาคุณไปท่องโลก สามารถที่จะให้ความรู้ความแปลกใหม่ในชีวิตของคุณ เข้าใจในความเป็นเด็กน้อยของคุณ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ แต่คุณรู้สึกว่าชีวิตที่ผ่านมาของคุณนั้นมัน มันเหมือนกับว่าคุณไม่เคยได้พบเจอกับโลกกว้าง อ่ะ สมมุติว่า โอเค คุณอาจจะเป็นคนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าชีวิตคุณจะได้ท่องโลก ประเทศที่คุณอยู่ สมมติคุณอยู่อเมริกา คุณรู้ไหมว่า คุณรู้อยู่แล้วว่าอเมริกาเนี่ย โอ้โห เป็นประเทศที่กว้างใหญ่ไพศาลมาก มากๆเลยนะคะ รัฐหนึ่งอาจจะเท่ากับพื้นที่ประเทศไทยเนี่ย ทั้งประเทศเลยก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่คุณต้องการคือ ใครก็ได้ที่แบบว่า เออ พาคุณไปท่องโลกหน่อยได้ไหม นั่นคือประสบการณ์ชีวิต นั่นคือสิ่งที่คุ้มค่า ถ้าคุณได้ท่องโลกได้เรียนรู้ ได้ไปในทุกที่ที่คุณต้องการไป อ่ะ สมมุติว่าถ้าคุณ ได้ไป เอ่อ เที่ยวทะเล คุณก็อยากไปเกาะ คุณไม่ได้อยากแค่ว่ายน้ำบนชายฝั่ง อ่า ตรงชายฝั่งเล็กๆตื้นๆ แค่นั้น แต่สิ่งที่คุณต้องการคือการดำน้ำลงไปใต้มหาสมุทร แล้วได้เห็นโลกใต้น้ำว่ามีอะไรบ้าง นั่นคือสิ่งที่คุณคิดว่ามันคุ้มค่า อ่า แล้วจะมีใครบางคนเข้าใจชีวิตของคุณ แล้วก็สามารถที่จะพาชีวิตของคุณเนี่ยให้ได้ไปพบกับสิ่งที่แปลกใหม่ได้ไหม และไพ่ใบนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าตัวของคุณนั้นไม่ชอบที่จะอยู่นะคะ ไม่ชอบที่จะอยู่ อ่า อะไรบางอย่างที่มันเป็นกรงแคบๆ คุณรู้ว่าโลกภายนอกนั้นนะคะ มันมีอะไรที่น่าสนใจอีกมากมาย ความรักนี้จะต้องเป็นรักที่ไม่มีเงื่อนไข ไม่ต้องมีกรอบ แค่มีความเชื่อใจ ไว้วางใจ แล้วก็เข้าใจซึ่งกันและกัน ให้อิสระซึ่งกันและกัน นั่นอาจจะเป็นรักที่คุณปรารถนาก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วรักที่คุณปรารถนานะคะ สำหรับไพ่ใบนี้ คุณต้องการคนที่เข้าใจ คนที่ยืดหยุ่น แล้วก็ต้องเข้าใจว่าในทุกๆฤดูกาลมันมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ รักนี้มันจะต้องไม่มีอะไรที่มาแบบว่าจะต้องเป็นแบบนี้หรือแบบนี้ตลอดไป ทุกอย่างมีการปรับเปลี่ยน มีการยืดหยุ่นตามทุกๆสถานการณ์ได้ คือมันจะต้องมีการพูดคุย จะต้องมีการเข้าใจ บางครั้งถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง อ่า ไม่ได้หมายถึงการเลิกลานะ แต่หมายถึงว่า เอ่อ หมายความว่า คือบางคนเนี่ย ไม่เคยเปลี่ยนแปลงนิสัยของตัวเองเลย จะต้องเป็นแบบนี้ ยึดมั่นถือมั่นอีโก้หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่คุณบอกว่า ถ้าเราต้องเจอคนแบบนี้ ชีวิตมันคง มีแต่ความทุกข์ แต่ถ้าสมมติว่า เราเจอคนที่ ปรึกษาเข้าอกเข้าใจ โอนอ่อนผ่อนตาม ฟังในเหตุในผล มากกว่าอารมณ์ มากกว่าอีโก้ มากกว่าการเสียหน้าไม่ได้ อะไรแบบนี้ค่ะ นั่นไม่ใช่เรื่องที่ดี ทุกอย่างเนี่ย โลกของเราเนี่ย มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วเนาะ มีหน้าร้อน มีหน้าฝน มีหน้าหนาว มีหน้าอะไรอีกอะ อ่า หน้าอะไร หน้าแล้ง หน้าอะไรไม่รู้ หิมะตก ใบไม้ร่วง ใบไม้ผลิ คือมันมีบท มันมีหมด เพราะฉะนั้นตัวของเราเองเนี่ย หรือแม้กระทั่งเรื่องของความรักเนี่ย ไม่ว่าเจอกับเจอกับสถานการณ์ใดๆ มันต้องมีการปรับเปลี่ยน มันต้องมีการเข้าอกเข้าใจ มันถึงจะอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขนะคะ และสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ Light and Bird นะคะ มันหมายความว่า เอ่อ ความสัมพันธ์ที่มองอนาคตมองไปข้างหน้าด้วยกัน คือจริงๆ จริงๆ ชีวิตของเราเนี่ย มันไม่ได้มีอะไรที่ ที่จะบอกว่า เฮ้ย พอมันเป็นอย่างนี้แล้วมันต้องเป็นอย่างนี้ตลอดไป สมมติว่าคุณมีบ้านหลังนึง โอเค เราอา เราอาจจะอาศัยอยู่กันมาช่วงระยะเวลาหนึ่ง บ้านมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง การทรุดโทรม แต่ว่าคุณต้องการคนที่ เอ่อ เหมือนกับมองอนาคตไปข้างหน้า มันจะต้องมีการพัฒนาชีวิต ชีวิตความรักชีวิตของเราสองคนเนี่ย ให้มันดีขึ้น ดีขึ้น ยกระดับขึ้น ยกระดับขึ้น มัน <tsk> อ่า มันไม่ควรที่จะอยู่ตรงจุดเดิมๆ ถูกไหมคะ มันควรที่จะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนามากขึ้น แล้วสิ่งสำคัญเลยที่คุณต้องการก็คือ เหมือนนกน้อยตัวหนึ่งเนี่ย ที่เวลาเรากางปีกเนาะ เราก็จะบินไปข้างหน้า แต่คนที่จะอยู่เคียงข้างเราความรักเนี่ย อ่ะ คุณบอกว่าเขาอาจจะต้องเป็นเหมือนลมที่อยู่ใต้ปีก ที่ผลักดันเรา ที่สนับสนุนเรา เกื้อกูลเรา ให้ไปในทิศทางหรือว่าเป้าหมายที่ดีกว่าเสมอ เราจะไม่มาเป็นแรงถ่วงหรือเป็นลมที่ถ่วงอยู่ข้างหน้าเรา ให้เราบินบินไปได้ยาก แล้วก็ลำบาก นั่นแหละค่ะคือรักที่คุณปรารถนา เพราะฉะนั้น energy ของคุณเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าก่อนหน้านี้ หนึ่งเลยเนี่ยมองว่าคุณเคยเจอความรักที่ มันก็ไม่ใช่ความรักที่เลวร้าย แต่มันเป็นความรักแบบแบบผิดๆอ่ะ คุณอาจจะเจอความรักที่รักคุณมากจนเกินไป จนถึงขนาดว่ากักขังแล้วก็หน่วงเหนี่ยว ไม่ยอมให้คุณไปได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆในชีวิตเลย เอ่อ กลัวค่ะ กลัวว่าคุณจะบินหนีไป ขังคุณไว้ในกรง ทำให้คุณไม่รู้ว่าโลกภายนอกเนี้ยมันไปถึงไหนแล้ว คุณต้องอยู่ในจุดเดิมๆ รู้สึกเหนื่อยหน่าย ฤดูกาลเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปสักแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นหนาวร้อน ฤดูใบไม้ร่วง ฤดูใบไม้ผลิ อ่า ฤดูฝน ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ดูเหมือนกับว่าคุณจะอยู่ในฤดูเดิมๆ คุณยังไม่ได้สัมผัสกับฤดูกาลที่มันเปลี่ยนไป เวลาที่คุณอยากจะบิน คุณก็คุณก็เหมือนคุณบินอยู่ตรงจุดเดิม เขาไม่ได้เป็น เอ่อ ลมที่อยู่ใต้ปีกที่จะพาคุณน่ะ ไปแบบ ไปแบบให้มันชิลอะ แต่เขาอาจจะเป็นลมที่อยู่ด้านหน้าแล้วต่อต้านคุณ อะไรประมาณนี้ น่าจะเป็นอดีตของคุณที่มันผ่านมาแล้ว แล้วคุณรู้สึกเจ็บปวด เพราะฉะนั้น energy นี้คือมันเหมือนกับว่า อย่าได้พบเจอกับความรักที่มันเหมือนอดีตที่ผ่านมาเลย อันนี้ใช่พลังงานของคุณหรือเปล่านะคะ ถ้าใช่ก็อาจจะเป็นคำอธิษฐานของคุณที่คุณบอกว่าคุณไม่อยากเจอพลังงานนั้นอีกเลย แต่นี่คือสิ่งที่คุณกำลังขอในสิ่งที่ คุณไม่เคยได้รับในชีวิตของคุณมาก่อนนะคะ ไปดูไพ่ Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับ กับรักที่คุณกำลังจะได้เจอนี้บ้างนะคะ คุณได้ไพ่ Romantic Feeling ค่ะ รักที่คุณอธิษฐานไว้เนี่ยเลิศหรูแล้วก็สวยงามนะ คุณอาจจะไม่เคยรู้สึกโรแมนติก ถามว่าเคยไหม คนเราอะมีความรักอะ เออ ในระยะแรกๆ มันหอมหวานอยู่แล้ว มันมีอยู่แล้วแหละไอ้เรื่องของ romantic feeling แต่มันก็อาจจะหมดไปในช่วงหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณเหมือนนกที่อยู่ในกรงที่ไม่สามารถจะไป ดูบรรยากาศภายนอกได้เลยว่ามันเป็นยังไง ความโรแมนโรแมนติกนั้นหรือความรู้สึกดีๆนั้น มันก็สามารถที่จะหายไปจากชีวิตของคุณได้ แต่ ความรู้สึกโรแมนติกนั้นนะคะ มันกำลังจะหวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งแล้ว ตามคำอธิษฐานของคุณนั่นแหละค่ะ คุณรู้ไหม ว่าคุณเป็นคนที่ดีนะ คุณเป็นคนที่น่ารัก คุณสมควรจะได้รับความรักที่ดี ในแบบที่คุณปรารถนานะคะ วันนี้ วันนี้ ก่อนหน้านี้ถ้ามีอดีตที่เจ็บปวดและขมขื่นมากๆ ลืมมันเถอะไปเถอะค่ะ นะคะ ลืมไปซะ อ่า ตอนนี้เคลียร์ energy ตัวเอง ให้พบเจอกับรักที่มหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ลืมอดีตให้หมด คุณจะได้แต่งงาน คุณจะได้คนหนึ่งเข้ามาในชีวิต เพื่อเป็นรักแท้ของคุณ ที่เป็นคู่รักของคุณ ที่เป็นคนที่คุณปรารถนานี้ทั้งหมดเลย คุณจะได้เจอเนื้อคู่แล้วนะ คู่ที่จะทำให้คุณได้รู้สึกถึงสิ่งที่คุณต้องการทั้งหมด คุณว่าสวยงามไหม คุณว่าดีไหม คุณมีความสุขไหม นะคะ ถ้าคุณจะได้เจอกับความรักที่จะทำให้คุณปลดปล่อยออกมาจากโลกใบนี้อะค่ะ ไพ่ใบนี้บอกว่า วันหนึ่งวันใดนะคะ ที่คุณได้เจอกับเขาคนนี้ อดีตที่ผ่านมา ขอให้คุณให้อภัย ลืมมันไปซะ แล้วก็ถือว่านั่นคือบทเรียน นั่นคือการเรียนรู้นะคะ เพราะว่าเมื่อคุณได้ลืมและให้อภัย คุณจะได้เจอรักปัจจุบันที่ทำให้คุณมีความสุข เราจะไม่เอาเรื่องราวในอดีตมาเป็นแผลในใจนะคะ ปล่อยให้ตกสะเก็ดแล้วก็หายไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ตามแรงอธิษฐานของคุณนั้น เขาเป็นใคร รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงสี่ไม้เท้าค่ะ แน่นอนค่ะ นี่คือการแต่งงาน การมั่นหมาย การเริ่มต้นความสุข การเริ่มต้นสิ่งดีๆ การเริ่มต้นความรัก เหมือนโรยด้วย ทางเดินที่ยินดีต้อนรับความรักครั้งใหม่ของคุณ ขออนุญาตสับไพ่หลังกล้องนะ เพราะว่าไพ่สำรับนี้อาจจะมีภาพที่ไม่สามารถออกสื่อได้นะคะคุณได้ไพ่ Two of Cups ค่ะ คืออะไรคะ คือรักครั้งใหม่ คือเนื้อคู่ คุณกับเขาถึงเวลาแล้วที่จะลั่นระฆังวิวาห์ และก็จับมือไปด้วยกัน ใครฝันเห็นงูไหม ช่วงนี้ใครฝันเห็นงูบอกได้เลยนะว่าคุณได้เจอเนื้อคู่แน่ๆนะคะ และเขาคนนี้คือคู่แท้ของคุณค่ะ Ace of Wands หนึ่งเดียวของกันและกัน คุณคือหนึ่งเดียวของเขา แล้วเขาก็เป็นหนึ่งเดียวของคุณ เป็นคนอธิษฐานที่คุณปรารถนาถึงเขาคนนี้แน่นอนค่ะ นะคะ คุณอธิษฐานถึงเขาไว้ใช่ไหม เขาคือเนื้อคู่ของคุณและเขาก็คือหนึ่ง หนึ่งไม้เท้าก็คือคุณเห็นหนึ่งไม้เท้านี้ไหม แต่หนึ่งไม้เท้านี้จะมีงูสองตัวที่รัดกันเห็นไหม เหมือนไพ่ใบนี้เลยใช่ไหม แน่นอนค่ะ คุณกับเขาจะได้เจอกันนะคะ เร็วๆนี้แน่นอนค่ะ ตามคำอธิษฐานของคุณนั่นเอง เขาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู แล้วก็ธาตุลมนะคะ ธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ และเขาอาจจะเป็นชาวราศีเมษก็ได้ เป็นคนที่อาจจะอายุมากกว่าคุณนะคะ อายุมากกว่าคุณ ให้ความอบอุ่นกับคุณ เป็นผู้ใหญ่ที่เข้าใจชีวิต นะคะ เข้าใจว่าคุณเจออะไรมาบ้าง เข้าใจว่าจะต้องรักคุณยังไง ตามคำอธิษฐานของคุณนั่นแหละ ความรักที่เขาจะมอบให้กับคุณนั้นนะคะ มันเป็นความรักที่ เอ่อ ไม่มีเงื่อนไขหรอกค่ะ แต่ก็เชื่อว่าคุณเป็นคนที่ดี รักเพราะว่าคุณคือคนที่น่ารัก แล้วก็เชื่อใจคุณนะ อืม เป็นผู้ใหญ่ใจดีอบอุ่นนะ แล้วก็มีฐานะความเป็นอยู่มั่นคงแน่นอนค่ะ รักมั่นรักจริง คุณจะได้เจอคนที่อบอุ่น แล้วก็รู้สึกปลอดภัยในรักครั้งนี้มากๆ ว้าว คุณได้ไพ่ The Fool คือไพ่ The Fool ใบนี้คืออะไรรู้ไหมคะ เอ่อ คือคนคนหนึ่งที่มีจิตวิญญาณเดียวกันน่ะ คุณเห็นไหมว่าคุณทั้งสองคนน่ะมีสองใบหน้า คุณและเขา เขาคือคนที่อายุมากกว่าคุณนะ แต่คุณทั้งสองคนใช้ร่างกายเดียวกัน นั่นหมายความว่าคุณเนี่ยจะเป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณ หรือคนที่มีจิตวิญญาณเดียวกัน แล้ววันหนึ่งนะคะ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม คุณกับเขาก็จะได้พบได้เจอกัน ได้มาใช้ร่างกายเดียวกัน ใช้จิตวิญญาณเดียวกัน มันคือการเริ่มต้นครั้งใหม่ ที่ดีมากๆสำหรับคุณและเขา เดี๋ยวเราไปเปิดไพ่นะคะ อืม Godless Love นะคะ ให้กับเพื่อนๆค่ะ เขาจะเป็นชาวราศีเมษนะ ถ้าถามว่ารูปร่างหน้าตาดีไหม บอกได้เลยว่าคุณจะสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นในตัวของเขามากๆ เอ่อ เป็นไพ่แห่งการเติมเต็ม เป็นไพ่แห่งการ balance การเลี้ยงดู การเอาใจใส่ เข้ามาเติมเต็มชีวิตของคุณ อะไรที่คุณเคยขาดหายไป คุณจะได้สิ่งนั้นกลับมา ได้ในแบบที่คุณต้องการ เป็นแสงตะเกียงที่อบอุ่น เป็นแสงสว่างที่ทำให้คุณรู้สึกอบอุ่น แสงที่มันมากไปก็ร้อน แสงที่มันน้อยไปก็หนาว แต่เขาจะเป็นแสงนะคะ มันไม่ใช่แสงแบบว่าอบอุ่นได้อย่างเดียวนะ มันเป็นแสงที่กำลังพอดี แต่การที่คุณจะรู้สึกอบอุ่นได้ คุณต้องอยู่ในอ้อมกอดของกันและกัน แล้วมีแสงไฟเล็กๆส่องมา มันเป็นความอบอุ่นที่พอเหมาะโรแมนติก แล้วก็พอดีพอดี นึกบรรยากาศนั้นออกไหม ถ้าคุณนึกออก คุณก็จะยิ้มนะคะ จริงๆ คุณได้ไพ่ Awakening อะค่ะ ไพ่ Awakening คืออะไร มันเป็นไพ่ที่ เอ่อ การตื่นรู้ ไพ่ The Sun เงี้ย ไพ่ The Sun ไพ่แห่งความโชคดี มันเป็นช่วงเวลาดีๆมากๆ ที่คุณจะได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณสักทีหนึ่ง ก่อนหน้านี้หรือตอนนี้ไม่รู้นะ ว่าคุณเศร้าว่าคุณทุกข์ไหมกับเรื่องของความรัก แต่สุดท้ายแล้ว คุณจะตื่นขึ้นมาแล้วคุณจะได้รู้ว่า โอ้ ความรักที่ดีพร้อม ความรักที่อบอุ่น ความรักที่สดใสขนาดนี้เนี่ย มันยังมีอยู่จริงในชีวิตของคุณนะคะ เปรียบเสมือนคุณได้เจอคู่แท้ หงส์เนี่ย ถ้าคุณไป ถ้าคุณไปอ่านเรื่องราวของหงส์นะ หงส์เขาจะไม่เปลี่ยนคู่ เขาจะอยู่กับคู่เขาไปจนตาย นั่นแหละค่ะ นั่นหมายถึงว่าตอนนี้คุณจะได้เจอคู่แท้แล้ว เขาจะอยู่กับคุณไปจนตายเลยอะเขาจะมาเป็นแรงบันดาลใจ มาจุดไฟแห่งความรัก ให้คุณได้รักอีกครั้งหนึ่ง เขาจะมาเป็นคนหนึ่งที่ เอ่อ ตามคำอธิษฐานของคุณเนี่ย เป็นไฟให้กับคุณ เนาะ เป็นแสงสว่างที่จะทำให้คุณได้เดินตามว่า อ๋อ สิ่งที่คุณอธิษฐานนั้นมันเกิดขึ้นกับคุณจริงๆ คุณได้เห็นแล้ว เขาทำให้คุณได้เห็นนะคะ เป็นตะเกียงหรือเป็นแสงไฟที่เขาเรียกว่าแรงบันดาลใจส่องทางให้คุณล่ะค่ะ อ่า ในสิ่งที่คุณกำลังอธิษฐานอยู่ในตอนนี้ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันก็เป็นแค่คำอธิษฐาน มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจริงก็ได้ แต่สุดท้ายแล้วคนคนนี้เขาจะทำให้คุณได้เห็นความจริงในแรงอธิษฐานของคุณนะคะ จะได้พักผ่อนสักทีเนาะ จะได้พักผ่อน จะได้สบายๆ จะได้ไม่ต้องทุกข์ จะได้ไม่ต้องกังวลอีกแล้ว จะได้ไม่ต้องถามอีกแล้วว่าความฝันของเรานั้นมันจะเป็นความจริงไหม ไม่ต้องคิด ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ไพ่ Oracle นี้จะบอกอะไรอีกคะ กับความรักของคุณ ว้าว คุณรู้ไหมว่าคุณเป็นคนที่กล้าหาญนะ กล้าหาญที่จะกล้าอธิษฐาน คำอธิษฐานของคุณนั้นเชื่อไหมว่าความรักแบบนี้มันยากที่จะได้เจอ บางทีไม่มีใครมาทำอะไรเพื่อเราได้ขนาดนี้หรอกค่ะ ทุกคนก็มีความเห็นแก่ตัว ทุกคนก็มีความเป็นตัวของตัวเอง น้อยมากที่ใครสักคนหนึ่งจะเสียสละเป็นความสุขให้กับเราได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในแบบที่เราต้องการ แต่คุณกล้าหาญที่จะขอ เพราะฉะนั้นในเมื่อที่คุณกล้าหาญที่จะขอ จักรวาลก็มอบให้กับคุณนะคะ จักรวาลก็กล้าที่จะให้กับคุณ ทีนี้ใครที่เข้ามาฟังแรนดอมนี้ ถ้าใครอยากได้ความรักแบบไหน คุณต้องกล้าที่จะขอ อย่ากลัวว่ามันจะไม่เป็นความจริง อย่ากลัวว่าบางคนนะ ต้องบอกเลยนะว่าคอมเมนต์มา คนอย่างเราเหรอ คนอย่างฉันเหรอ คนอย่างผมเหรอ ไม่มีทางหรอกที่จะได้ความรักแบบนี้ มันสูญเสียไปแล้ว มันหมดศรัทธาไปแล้ว หมอพูดแต่พลังงานลบให้กับตัวเอง ถ้าคุณอยากได้แบบนั้น ถ้าคุณคิดว่ามันไม่มีอยู่จริง คุณไม่ต้องคอมเมนต์นะคะ เพราะว่ามันเป็นพลัง เป็น มันเป็นพลังงานลบ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ศรัทธา คุณจงบ่นต่อไป คุณจงบอกกับตัวเองว่า คุณไม่มีโอกาสได้ความรักที่ดีหรอก คุณไม่มีบุญวาสนาหรอก คุณก็จงบ่นต่อไป แต่คุณไม่ต้องคอมเมนต์มา เพราะว่ามัน เขาเรียกว่ามันสื่อถึงความคิดของคุณ สื่อถึงตัวตนของคุณ การตัดพ้อของคุณ จริงๆแล้ว ลึกๆของคุณเนี่ย คุณแค่ต้องการประชดนะคะ แต่คุณต้องเปลี่ยนวิธีคิดและ mindset ใหม่ คุณต้องศรัทธา แล้วคุณลองเปลี่ยนคอมเมนต์ดีๆ ว่าคุณยอมรับ แล้วก็กล้าหาญที่จะคิดว่าตัวของคุณนั้นเหมาะสมและคุ้มค่า ที่คุณจะได้รับความรักที่ดี โอเคนะ เพราะฉะนั้น อย่าคอมเมนต์แบบลบๆมาค่ะ อ่านแล้วไม่ดี คุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่พรของคุณ คุณขอพรสิ่งใด คุณก็จะได้พรสิ่งนั้น เห็นไหมคะ เมื่อกี้เราเพิ่งพูดไปจริงไหม คุณจะได้พรรับพรที่คุณขอ เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาฟังคลิปนี้ และได้เข้ามาฟังตรงนี้นะคะ คุณอยากได้ความรักแบบไหน ถ้าใครยังไม่เคยได้อธิษฐาน จงกล้าหาญที่จะอธิษฐานขอพร ในแบบที่มหัศจรรย์ที่สุดที่คุณคิดว่า อ่า มันคือความสุขในชีวิตของคุณถ้าคุณได้ คุณขอนะ แล้วคุณจะได้รับพรที่คุณขอนะคะ ใครเข้ามาฟังคลิปนี้ แรนดอมนี้จนถึงตรงนี้บ้าง คอมเมนต์มาบอกเราด้วยนะ เราต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยจริงๆค่ะ ว้าว คุณได้ไพ่ใบนี้อะ คือเขาบอกว่าคุณน่ะ คุณเป็นคนที่มีความอดทนมากๆเลยนะ บางคนเนี่ย เอ่อ ต้องบอกว่าศรัทธามากๆ ถึงแม้ว่าคุณจะขอมาตลอด อ่ะ หนึ่งปี สองปี สามปี ห้าปี บางคนเป็น สิบปี แต่ความศรัทธายังมีอยู่ในใจของคุณเสมอ คุณเชื่อว่าความอดทนของคุณนั้น สักวันหนึ่ง คุณจะได้วิหารรักของคุณ คุณจะได้สิ่งที่ดีที่คุ้มค่ากับการรอคอย เพราะฉะนั้นจงอย่าหมดศรัทธา ได้โปรดอธิษฐาน ได้โปรดขอต่อไปนะคะ คุณจะได้มันมานะคะ คุณจะได้ แล้วสิ่งที่คุณจะได้เนี่ย มันอาจจะเหนือความคาดหมายของคุณก็ได้ เพราะคุณรู้ไหม วิหารบนดอกบัว มีความสุขไหม มีความสวยงามไหม สงบร่มเย็นไหม คุณจินตนาการเอานะคะ คุณจะได้สิ่งนั้นจริงๆ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ จริงๆนะ ด้วย ด้วยความสัตย์จริงอะ อันนี้บอกได้เลยว่าด้วยความสัตย์จริงจากการสับไพ่ของเรา เราไม่เคยได้มาตั้งเรียงอะไรไว้ หรือต้องจะได้ใบนี้นะ จัดไว้นะ ไม่มี ไม่มีจริงๆ แต่คุณรู้ไหมว่าไพ่ใบนี้คืออะไร คือไพ่ อ่า Hidden Love รักที่ใจดีอะ รักที่ดีอะ คุณจะได้คนที่ใจดี รักคุณ เกื้อหนุนคุณ ในแบบที่คุณขออะ มันมหัศจรรย์ มันมหัศจรรย์มากมายเหลือเกินสำหรับไพ่ใบนี้นะ ถ้าจะถามถึงในเรื่องของความรัก คุณจะได้คนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณ ให้เกียรติคุณ จะอยู่เคียงข้างคุณ ดูแลคุณตลอดไปจนแก่จนเฒ่า คุณว่าดีไหมพลังงานนี้นะคะ ใครฟังมาจนถึงตรงนี้ด้วยเนี่ย คือต้องบอกว่าต้องขอแสดงความยินดีด้วย คุณมีบุญ คุณมีวาสนาพอที่คุณจะได้รักความรักที่มหัศจรรย์ขนาดนี้นะคะ